โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบ กับรายการ GMO Gamer Upline นะฮะ วันนี้ขอ เปลี่ยนเล่นบทเป็นคุโรสกิอิจิโกะฮะ แล้วก็ไป ทัวร์เมืองซาแก๊งนะฮะ ก็วันนี้ไม่มีแก๊งมาหาผมฮะ ผมวิ่งละ โอ้แท็บเล็ต ปิด เอ้ย เปิดไฟก่อน แจ๋ว โอ้โห เฮ้ย อ๋อ แท็บเล็ตบั๊กฮะ เราก็มีศัตรูอยู่29คนฮะ เราต้องไปฆ่าเขาให้ได้ ลืมไป คุโรสกิอิจิโกะต้องมี ของที่ต้องมีนะฮะ คือผม ขั้นเทพแล้ว ก็ต้องมีดาบไอรอนนะฮะ ไอรอนเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวรอมอด 1.3.2 ก่อนฮะ มอดอินดี้ก็จะเป็น ผมก็จะใช้แทนปลั๊กอินนะฮะ โอเค ในบาร์มีอยู่คนนึง เป็นศัตรูของเรา เราต้องสู้กับมันจนได้หน้ากากของโลกฮะ มึงหนีออกไปไหน มา เอ้ย เราต้องสู้กับมาดาราเมะก่อนนะฮะ ตายแล้วมาดาราเมะ ต่อไปก็ หนีฝูง ยมทูต โอเคครับ ผ่านไป นี่ฮะ โอ้ ตายหนึ่ง นะฮะ ไอรอแมน ไม่ใช่ กูอิจิโกะ อ้าว นี่กูหน้าตาเฉย ฟันสั่งตาย เฮ้ย มันทีพีได้ วาร์ปสั่งตาย โอเคฮะ อันดับ2เราก็จะต้องมาสู้ เนี่ย อันนี้ก็ อับลาเลนจินะฮะ ฆ่ามันฮะ โอเค งั้นผมจะข้ามเข็มปจิไปเลยฮะ นี่ฮะคุจิกิเบียคุยะ คุณลุงโจโจ้เบียคุยะนะ ยายฟันมันอะ ตายแล้วตายง่ายจัง ต่อไปเราก็ไปสู้กับ ย่อเรื่องมาเลย โซนนี้ก็เป็นของผมแล้ว เย้ ตีเมืองตีเมือง นี่ฮะเบาฮะคาริยะ มาถึงโอ้วาร์ปเลย ลองดูรอบๆฮะ โอ้มันบุกโซซ i ตี้แล้วฮะฟันแม่งฮะ ค่ะคาริยะตายแล้วฮะ ต่อไปเราก็สู้กับ ตรงนี้ก็เป็นที่ของเราแล้วฮะ เหลือโซนนั้นโซนใกล้ๆคุก แมงโคล็อกเลย ในฮะ สู้กับ กิมจอฮะ ฮะสู้กับกิมจอ สู้กับกิมจอนี่กิมจอมันต้องมี2คนนะครับ ต่อไปก็อุนคิโอล่า สู้กันจำลองฮะ แต่เขายังไม่ตายเขาก็มี3รางฮะ กินเล็บเอ้ยกิน M150 อร่อย โอเคครับ เราก็บุกกูเอกูบุนโดแล้วนะฮะ ก็มีอลันคามากมาย เราก็ต้องฆ่ากิมจอก่อนนะฮะ พอเอ้ยผมลืมไปถึงตอนกิมจอแล้วเราได้หน้ากากฮอลโลมาแล้ว เอ้ย หน้ากากฮอลโล เอ้ยกดคิวทำไมวะเก็บดาบมาซันเกสึ ต่อไปรับรองฮะ อ๋อ มันบุกมาถิ่นแล้วล่ะ กิมจอมึงจะไปไหนเอ้ย กิมจอตายแล้วฮะ เอาละฮะ ถึงอูคิโอล่า ฆ่าแม่ง เอ้ย แล้ว ผมน่าจะเล่น 1.4.2 นะมันมีวิชด้วย ไอตัวแม่มดที่เฟียงยา อ่ะสมมติมันเฟียงผม <laughs> ตอนนั้นมันปลดปล่อยดาบแล้วฮะ เนี่ยโอ้โหสีดำ มันเฟียงยาใส่เราใหญ่เลย เหลือหนึ่งดวงเรากินน้ำร้อยก่อนจะตาย แล้วมันก็เฟียงใส่เราอย่างเดียวฮะ จนเราก็ตายฮะ เราก็จะฟื้นฟูพลังขั้นเทพ แล้วเราก็จะ เปลี่ยนร่างฮะ รอเป็นร่างฮอลโล มีหน้ากากอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำร่างเทสึกะ ขั้นท้ายฮะ คาแมงฮะ โอ้คายังสบาย มันซิเลเนเคชั่นร่างสองฮะ คามันอย่างเดียวฮะ เอ้ยตัวนี้มีอะไรขายไหม โอสโตนกับอีลมอล มึงอัปปีมากไอสัตว์ เสร็จแล้วเราก็ต้อง เสร็จแล้วเราก็พลังนี้ก็หมดไปฮะ ฟู ชุดเกาะแม่งถามอะไรวะทำไมกูใช้ร่างนี้มั่งพลังหมดไวจัง เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นยมทูตเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ไปฆ่า แล้วก็ ฆ่าอิจิมารุงินนะฮะ เนี่ยอิจิมารุงิน เกียนอยู่ตรงหน้าฮะ โอ้แหลกขั้นเทพ เนี่ยมันเฟียงยาใส่แล้ว เกือบน่วมฮะเราก็หิวเลือดขั้นเทพ ถึงตอนนั้นเราก็ใช้หน้ากากฮอลโลฮะ หน้ากากฮอลโลนี้แตกปัง เว้น โอเคฮะเปลี่ยนหน้ากากใหม่ฮะก็ หน้ากากแรงกว่าเดิมฮะ ฟันแม่งสัตว์ สองทีตายนะฮะ แล้วเราก็มาเจอไอเซนนะฮะ ไอเซนแม่งขายขนมอยู่ไงไม่รู้เนี่ยโอ้โหแม่งมุดดินได้ด้วย ปกป้องฐานลับนี้ไว้ โอเคฟันแม่งโอ้โหดีนะที่กูไม่ได้ทำลายเทสึกะไว้ด้วยไม่งั้นมึง เอ้ยไอเซนมี3ร่างนะฮะลืมบอก แล้วเราก็ฮิวเลือดอย่างโคตรเหี้ยนะฮะ ใน ไอเซนร่างฮอลโลฮะโอ้โหแม่งไม่ต่างอะไรจากอุคิโอล่าเลย อะไรเนี่ยโอ้โหไอเซนหนีอะขนาดไอเซนยังหนีนะฮะ ทีนี้มันยอมใช้ร่างสุดท้ายแล้วร่างสุดท้ายแล้ว แล้วก็ฟันมันต่อฮะ แล้วก็ล่างเทสึกะล่างดำ คายเซนได้แล้วครับ เย่เข้ามาที่ประตูแห่งชัยชนะ ยูเพอวิน เข้าคุกฮะ มันฆ่าคนครับ ทำไมวันนี้กูต้องมาเข้าคุกด้วยเนี่ย สัตว์อุตส่าห์ปราบไอเซนได้แล้ว ไม่กูต้องมาเข้าคุกไอ้สัตว์เอ้ย นี่ฮะ ฆ่าไอเซนได้แล้ว แล้วก็ต้องมาเข้าคุกนะฮะ ส่วนพลังยมทูตทั้งหมดที่ล้มไอเซนไปก็หายไปหมด แล้วก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมฮะ เอ้ย คนธรรมดาไม่ถือดาบ นี่นะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เกรียนบริชเทพมรณะนะฮะ หรือว่า Surrender Bridge เทพมรณะก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากกับรายการ GMO ก็เกรียนไปวันๆนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย